กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ในวันนี้นะฮะอยู่กับผมบอมซีไนเช่นเคยนะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' นะฮะนะก็วันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่น mod ที่มีชื่อว่า West Bob นะฮะนะก็จะเป็น mod ที่แบบว่าผมนั้นไปเจอ ใน YouTube นะก็ผมเห็น mod นี้มันก็น่าสนใจดีว่ะแถมแบบน่าเข้าเกมมันมีเอฟเฟกต์นี้เลย ฟิน อย่ากดเยอะอย่าเล่นเยอะดีกว่านะ mod นี้นะฮะมันก็จะเป็น ตัว ปิดเสียงได้ด้วยเหรอโอ้ดีจริงก็ mod นี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวละครโง่ๆอย่างเงี้ยที่สั่นนะทางซ้ายมือเรานะหน้ายิ้มเหมือนจิ้มริมอะไรเงี้ยนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมด hard กันนะก็จะเป็นไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมนะไป let's go เอ้ย ผมลืมบอกไปก็ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะกับเกมนี้ เฮ้ยแกเป็นใครกันเนี่ย ปิ๊บ หน้ามันโคตรโง่เลย
3, 2, 1, go!
โอ้เพลงก็มันชิวๆเลยนะ เดี๋ยว ทำไมกูกดพลาดวะ เพลงมันก็สดใสดีชอบดี เอ้ย เสียงคีย์บอร์ดผมอาจจะดังนิดนึงนะ ผมมองตอนแรกๆผม นึกถึงใครรู้ไหมทางซ้ายมือเรา เอ้ย ผมนึกถึง Dream เว้ย ดูตัวมันดิมันคล้ายจริงๆนะ มันเหมือน Dream นะ บ๊อบทำไมหน้าบ๊อบเหมือน Dream จังเลยอะ พลาดตอนจบวัดอะ นั่นเพื่ออะไรฮะ ฉันโกรธนะ แต่ก็แบบแบบนี้ไม่ใช่คนละเสียง You can look like dream นายมันเหมือน dream มากเลยนะ เฮ้ย นี่บีบ Wait what เดี๋ยวบีบบทสนทนาอย่างนี้เลยอะฮะ อุ้ยเสียงทุ้มมาก โกรธแล้วดรีมโกรธแล้ว <laughs> ดรีมโกรธแล้ว เออได้อยู่ เพลงมันเริ่มหลอนแล้วนะ ความรู้สึกผมอะนะ ไอ้โคตรมาวะ เอ้ย87 คอมโบครับน้องๆ <laughs> ไม่ต้องชมไม่ต้องชม เก่งอยู่แล้วอ่ะ กูไม่น่าชมตัวเองเลยกู จะ เสียงคีย์บอร์ดผมอาจจะดังนิดหนึ่งนะ มันอาจจะไม่นิดนึงมั้งเสียงคีย์บอร์ดผมอ่ะ อาจจะดังเลยเว้ย เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้น สั่นกำไมบีบชิ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เชี่ยสกิปปิลิป เชี่ยแล้วตอนนี้คือผมเล่นเป็นเวลาตอน 2:00 เว้ย เชี่ยแล้วแล้วทำไมกูต้องมาเจอแบบนี้ตอนกลางคืนด้วยวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดู ปิโก้ ปิโก้ตายโดนเสียบ เออ กดมัวละ กดมัวละ เฮ้ยสั่นมองยาก เฮ้ย What the fuck Oh my god Oh shit มันเริ่ม เฮ้ยจอมันสั่นอะจอมันสั่นเดี๋ยว จอมันเคลื่อนจอมันเคลื่อน จอมันเคลื่อนเองท่านผู้ชมชิบหาย เชี่ยเวลาตาโผล่จอสั่นวะ โอ้ my god เอ้ากูเล่นผ่านเฉย เอ้าแล้วจอก็มืดเฮ้ย เชี่ยเอ้ยทำไมมันต้องแดดโอ้ ถ้ามันออกไปที เชี่ย ไม่อยากดูอะ <laughs> ที่กูกลัว I can't see you. Shut the fuck up, bitch. No. Scare you with you, huh? No. No, please. Something you could have go get me? No. As for me? กูดูผ่านโทรศัพท์ ยิ้มยิ้มยิ้มทำไม กูไม่ได้ดูมึงอยู่แล้ว ยิ้มทำไม ฮะ เชี่ย เชี่ย เดี๋ยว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 เกมเด้งไปเลย โอเคครับผม คือ ผมเล่นแล้วเกมมันเด้งเลยเว้ย เชี่ยเมื่อกี้มันยิ้มให้แล้วเกมกูเด้งเลย แล้วมันก็โผล่เว็บอันนี้มาให้เว้ย เป็นI return soon ฉันจะกลับมาอีกครั้ง โอ้ เชี่ย กูตายแน่วะ ถ้าพวกคนไม่เชื่อนะว่าแบบว่าเวลาเล่นนะแล้วจอมันสั่นจริงๆอ่ะผมให้ดูได้เว้ยอ่ะอันนี้คือผมเปิดเต็มจอนะ เออ ถ้าผมเล่น
3, 2, 1, go!
เดี๋ยวเห็นปะจอมันสั่นเชี่ยจอมันสั่น ไอ้จอมันเบี้ยวจอมันขยับเองได้เว้ย เชี่ยมอดนิดหลอนใช้ได้นะ ผมอาจจะนอนไม่หลับได้นะ เผื่อคนไม่เชื่อไง เชี่ยจอมันสั่นไปข้างล่าง ตอนแรกที่ผมเล่นอ่ะมันจอมัน ลงไปจอมันขึ้นนะจอมันขึ้นไปทางซ้ายอ่ะอันนี้มันน่าจะสุ่มมั้งแบบ เดี๋ยวมันเลื่อนขึ้นละเดี๋ยวขึ้นละ ไม่ต้องมองกูนะ กูออกให้ก็ได้ ก็นี่แหละฮะจอแม่งสั่นมองยากเว้ย <laughs> ผมก็เลยแบบต้องกดแบบ กดพร้อมกันอ่ะสี่ปุ่มอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละนะ